Kick.
สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับวิชากิจกรรมกลางแจ้งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย คุณครูก็จะมีรูปแบบการเคลื่อนไหวนะครับ มาสอนนักเรียนนะครับ ซึ่งรูปแบบการเคลื่อนไหวแบบนี้เราเรียกว่า การเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะมีริบบิ้นนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ของเรานะครับ และเดี๋ยวเราจะเอาริบบิ้นไปทำอะไร เคลื่อนไหวอย่างไร รับชมช่วงหน้าครับ ก่อนที่เราจะปฏิบัติกิจกรรมทางพลศึกษานะครับ ให้เราอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ วันนี้คุณครูมีท่ายืดกล้ามเนื้อหนึ่งท่านะครับ เป็นการยืดกล้ามเนื้อ หัวไหล่นะครับ ด้านหลัง นะครับท่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ให้ทุกคนยกมือมาหนึ่งข้างก่อนนะครับ ของคุณครูจะเป็นข้างซ้ายนะครับ แล้ว เอาข้อมือนะครับหักลงแบบนี้แล้วค้ำเอวตัวเองไว้นะครับ คล้ายๆ กับท่าเคลื่อนไหวเป็ด ต่อไปให้เอามือข้างอีกข้างหนึ่งที่ว่าง จับข้อศอกแล้วดึงเข้ามาดึงมาข้างหน้าครับ พร้อมนับ1ถึง10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ครับอ้าวต่อไปเราจะเปลี่ยนข้างนะครับ เช่นเดียวกันหักข้อมือลงก่อนเท้าสะเอว ปลายนิ้วจะชี้ออกนอกตัวเองนะครับ ไม่ใช่เข้าหาตัวเอง มืออีกข้างหนึ่ง อ้าวเอื้อมไปจับไหล่ดึงมาด้านหน้านะ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ครับ ต่อไปครับ วันนี้อย่างที่คุณครูบอกนะครับ ว่าเราจะมีการเคลื่อนไหวนะครับ โดยใช้ริบบิ้น นะครับ ซึ่งจะเคลื่อนไหวอย่างไรนั้น นักเรียนหรือน้องเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ตามใจชอบได้เลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยที่คุณครูออกมาเล่นคุณครูจะแนะนำ นะครับ ว่า ท่าง่ายๆมันจะมีท่าอะไรบ้างนะครับ และเมื่อน้องปฏิบัติท่าง่าย ๆ ของครูได้แล้ว น้องอาจจะต่อยอดนะครับ ต่อยอดเป็น เคยเห็นในทีวีนะครับ หรือว่าการ์ตูนเรื่องต่างๆที่ อาจจะมีอุปกรณ์ในการแปลงร่างโดยเฉพาะการ์ตูนที่เป็นยอดมนุษย์ นะครับ ก็อาจจะใช้ตัวนี้เป็นอุปกรณ์แทนในการเล่นก็ได้นะครับอ้าวสำหรับคุณครูในวันนี้นะครับ คุณครูจะ มี 3 หรือ 4 ท่าด้วยกันนะครับ ท่าแรกของคุณครูคือวงกลมนะครับอ้าววงกลมก็คือการเหวี่ยงมือเป็นวงกลมดูนะครับอ้าว เห็นไหมครับ ตัวริบบิ้นก็จะ เคลื่อนไหว เป็นวงกลม อ้าวอันนี้วงกลมวงเล็ก วงกลมวงใหญ่ นะครับท่าที่หนึ่ง ท่าต่อไปท่าที่สอง คุณครูจินตนาการเป็น เลข8ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนหรือเปล่าอ้าวรับชมนะครับอ้าว เห็นไหมครับ อ้าวเห็นไหมว่าริบบิ้นเนี่ยเมื่อเราขยับนะครับเมื่อเราเกิดการขยับร่างกายตามใจเราต้องการหรือตามจินตนาการของเราเนี่ยลักษณะริบบิ้นเนี่ยมันก็จะคล้ายกับลักษณะของสัตว์มีชีวิตอย่างหนึ่งซึ่งครูจะใช้ในท่าต่อไปท่าที่3นะครับ ลักษณะริบบิ้นเนี่ยมันจะมีความยาวถ้าคล้ายอะไรเอ่ยงูใช่ไหมนะครับไหนลองทำท่างูดูนะครับอ้าวโยนริบบิ้นออกไปอ้าวเหมือนหรือเปล่า อ้าวเห็นไหมครับเห็นไหมครับลักษณะคล้ายๆกับงูเลื้อย นะครับ วันนี้คุณครูก็มีมาฝากกัน3ท่าด้วยกันนะครับท่าแรกนะครับวงกลม นะครับวงกลมใหญ่ ท่าที่2วงกลมเล็ก และท่าที่3ท่างูเลื้อยอ้อขอโทษทีครับ4ท่าและท่าเลข8อีกท่าหนึ่งท่าที่4นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ กับการเคลื่อนไหว โดยใช้อุปกรณ์ นั่นคือริบบิ้นนั่นเองนะครับคุณครูหวังว่าน้องจะเอาการละเล่นนี้หรือการเคลื่อนไหวนี้นะครับ ไปต่อยอดเป็นการเล่นในชีวิตประจำวันของน้องตามจินตนาการของน้องเอง ก่อนที่จะจากกันไปนะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขสนุกกับการเรียนรู้วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ